สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่เราจะทำนั้นมีชื่อว่า ลึกๆแล้วคนที่อิจฉาคุณเขาแอบกลัวสิ่งใดในตัวคุณนะคะไพ่ที่ไอจะให้พวกเขามาถ่ายทอดพลังงานนั้นมีทั้งหมด 6 สำรับด้วยกันนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไอจะให้ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่สำรับแรกนะคะ เปรียบเทียบระหว่างพลังงานของคุณและเขานะ ฝั่งของเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เขาอาจจะ <coughs> ตอนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกปล่อยอะไรให้อะไรมันจะเกิดก็เกิดนะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปนะ ดูเหมือนเขาก็มีความสบายสบายอยู่ในตัวนะ พลังงานปัจจุบัน ในช่วงที่คุณเข้ามาดูเนี่ยนะคะ อาจจะเลี้ยงแมวนะคะ อาจจะชอบอยู่กับแม่น้ำ ตอนนี้อาจจะกำลังฮีลตัวเองอยู่นะคะ พักผ่อนสบายๆนะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ สำหรับพลังงานของคุณคือสนุกสนานร่าเริงมาก พลังงานจะปลอดโปร่งมากเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบพลังงานกันแล้วเนี่ย พลังงานของเขาเหมือนกับกำลังขจัดปัญหากำลังที่จะพยายามที่จะไม่คิดนะคะ พยายามที่จะไม่คิดไม่นึกถึงอะไร พยายามต่อต้านความรู้สึกลบๆเหมือนกันนะคะ บางทีความรู้สึกที่เขาอิจฉาคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยากทำหรอก แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกตรงไหนนะคะ คือคนมันมีความรู้สึกเขาอาจจะ ขาดอะไรบางอย่างในชีวิตตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เมื่อคุณมีอ่ะก็เลยรู้สึกแบบอิจฉาคุณจังอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงกับขนาดแบบคิดแค้นหรือริษยาก็ได้นะ แต่ดูพลังงานของคุณคือมันโปร่งใสมากสนุกสนาน ใครจะคิดอะไรยังไงกับคุณ คุณไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจแล้วนะคะ หลังจากที่ไอได้อ่านไพ่นะคะ คราวที่แล้วเกี่ยวกับคนที่เขาจะแพ้ภัยไปเองอะไรแบบนี้นะคะ แรนดอมนี้อาจจะเป็นแรนดอมที่ต่อจากพลังงานตรงนั้นก็ได้นะคะ เป็นพลังงานคนส่วนใหญ่ที่อาจจะเรียกร้องไอมาให้ทำอีกก็ได้นะคะ ทีนี้อาจจะอัปเดต คุณทั้งหลายอาจจะอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคุณรู้สึกดีแล้วหลังจากที่ได้ฟังคลิปนั้นของไอไป คือพลังงานคุณน่ะดีขึ้นมากจริงๆนะคะหลั่นล้ามากเลยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะรู้สึกว่าทานผักผลไม้แล้วก็อยู่กับสวนดอกไม้อยู่กับต้นหญ้าอยู่กับต้นไม้ใบหญ้านะคะประมาณนั้นเลยนะคะพลังงานคุณเบาสบายแล้วก็ คือมีแรงดึงดูดที่ต่างกันนะคะ ดูสีคุณก็จะรู้ว่ามีพลังงานที่ต่างกันมากเขาพยายามที่จะก้าวผ่านนะคะแต่คุณเนี่ยคือพ้นมาหลาย step แล้วนะคะพลังงานคุณดีมากๆมากๆเลยนะ มาค่ะ ไออยากจะถามไพ่สำหรับนี้ว่าคนที่เขาอิจฉาคุณน่ะเขามี ลักษณะยังไงนะคะ ใช่หรือเปล่านะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณฟังแล้วไอขอให้คุณไม่คิดไม่เครียดไม่แค้นเขานะคะฟังไว้เป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะ เราแค่เช็คพลังงานของเขาเฉยๆนะคะ รู้เขารู้เรานะคะ ขอดูพลังงานของคนที่มีความอิจฉาคุณนะคะลักษณะของเขาว่าตรงกับ คนที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ ลักษณะนิสัยใจคอรูปพรรณสันฐานรูปพรรณสันฐาน เขาเป็นคนที่ดูเหมือนกับเป็นหนอนหนังสืออยู่นะดูเหมือนกับเป็นคนที่บางทีก็อาจจะหวงวิชาก็ได้เหมือนกันนะคะ ชอบตำรับตำราชอบอยู่กับ ตัวเองนะคะไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครเท่าไหร่ถ้าอยู่ในช่วงวันหยุดถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็จะไม่ออกไปไหนนะคะ อัปเดตความรู้สึกตัวเองตลอดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ conservative นะคะเป็นพวกแนวอนุรักษ์นิยมนะคะเป็นคนที่ชอบคุยเรื่องการเมืองหรือไม่ก็เป็นคนที่ชอบควบคุมชอบปกครองนะคะชอบที่จะควบคุมชีวิตคนอื่น ลักษณะเขาชอบเท้าสะเอวด้วยนะ แล้วก็มีลักษณะของคนที่ให้ความสำคัญกับ material นะคะกับเงินทองชื่อเสียงนะคะกับความสะดวกสบายนะ <coughs> ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็จะเป็นคนขยันก็ได้นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งหรืออีกในกรณีหนึ่งเลยนะก็คือเป็นคนที่หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะต้องแบบหามาใส่อยู่ตลอดตลอดนะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากๆนะคะ แล้วก็ชอบที่จะอยากรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ คือถ้าเป็นในแนวปัจจุบันก็คือชอบในเรื่องของแบบ ชอบพูดชอบคุยหรืออยากจะ เงี่ยหูฟังเรื่องของคนอื่นหรือว่าอยากจะแอบถามข่าวชาวบ้านเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ จะบอกว่านินทาก็ไม่เชิงนินทานะแต่ว่าถ้าเกิดมีเรื่องของใครผ่านเข้ามาเนี่ยเขาจะ อยากรู้อะค่ะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นนะ คนคนนี้อาจจะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะเขาอาจจะ เคยแต่งงานหรือว่ารอการแต่งงานนะคะเพราะว่ามีแบบไพ่แต่งงานออกมาแล้วก็มีการแบบรอคอยอะไรบางอย่างนะคะอาจจะอยู่กับแฟนมาระยะหนึ่งแล้วหรืออาจจะมีครอบอยู่กันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะนี่คือลักษณะพลังงานของเขานะ ทีนี้อยากรู้ว่าในตัวคุณมีอะไรให้เขาอิจฉา ก่อนที่เราจะไปดูว่าเขากลัวอะไรในตัวคุณนะลึกๆอ่ะอยากรู้ว่าในตัวของคุณเนี่ย มีอะไรที่ให้เขาคอยอิจฉาอยู่ตลอดเวลาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อ่ะคุณต้องมีดีอะไรมากๆแน่นอนเลยนะ เขาอิจฉาอะไรในตัวคุณเหรอคุณมีอะไรที่เขาคอยอิจฉาอยู่ตลอดเวลาเลย นอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืนมีแต่เรื่องคุณทั้งนั้นน่ะคืออะไรเอ่ย คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นเขาอิจฉาคุณที่ คุณเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นเป็นผู้ที่มีความหวังอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้ที่สามารถอยู่กับตัวเองได้สามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ฉายแววนะคะเป็นผู้ที่ให้แสงสว่างให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะไม่ใช่แค่อยู่ ด้านบนเท่านั้นนะคะคุณยังมีความสวยความสว่างไสวที่ทำให้ ฉายไปให้คนอื่นได้รู้สึกแบบมีความสุขนะคะดวงดาวนะคะใครที่นอนมองดวงดาวบนท้องฟ้าคุณจะรู้สึกว่า ดวงดาวให้ความสุขให้ความร่มเย็นกับคุณมากแค่ไหนคือเขาอิจฉาที่คุณ มีการฉาย ความสว่างไสวแบบนี้ค่ะให้กับคนอื่น เขาไม่มีแบบนี้อย่างคุณนะคะมีความโดดเด่นอีกในกรณีเป็นไปได้ว่าความมีชื่อเสียงของคุณความที่อยู่ที่สูงอะค่ะเป็นคนที่ แตะต้องยากอยู่ที่สูงมีแต่คนแบบเกรงใจมีแต่คนเคารพให้เกียรติแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอิจฉา แล้วคุณก็คือเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ มากๆอ่ะ เขาอิจฉาในแบบหัวใจของคุณที่มีแต่ความรักความโรแมนติกที่มีแต่ความสนุกสนานมีแต่ความเบิกบานอยู่ตลอดเวลาคุณเป็นคนที่เหมือนหัวใจที่เต็มไปด้วยผู้ให้อะเป็นผู้ให้ไม่มีความอิจฉาต่อใครเลยเขาอยากมีในลักษณะนั้นแบบคุณเป็นคนใจดีแบบเนี้ยมีจิตใจที่อ่อนโยนเหมือนเด็กและเป็นคนที่รักเด็กด้วยใจบริสุทธิ์ เป็นคนที่สามารถเติมเต็มได้ด้วยตัวเองเติมความรักให้ตัวเองด้วยตัวเองคนรักตัวเองอะค่ะคนรักตัวเองเป็นอะแล้วก็พลังงานตรงนั้นของคุณเลยกระจายแพร่ไปให้แบบ เอื้อเฟื้อให้กับคนอื่นได้คุณจึงเป็นความรักที่เจอใครคุณก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักให้รอยยิ้มให้อภัยให้ความเมตตาอะไรแบบนี้ค่ะจะมีลักษณะแบบนั้น เนี่ยเขาอิจฉาในด้านของความรู้สึกของคุณการวางตัวของคุณเลยนะ นิสัยใจคอคุณทำไมคุณเป็นคนดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำไม่ได้แบบคุณนะ ความอดทนอดกลั้นหมีเนี่ยคือ ความอดทนบางทีนะคุณอาจจะโดนเขากลั่นแกล้งหรืออาจจะโดนใครที่รู้สึกแบบดูถูกเหยียดหยามคุณแต่คุณอดทนน่ะคุณอดกลั้นมากคุณไม่รู้สึก คุณอาจจะรู้สึกก็ได้แต่คุณไม่ได้แสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณก็รู้สึกหนักเหมือนกันนะข้างในแต่คุณน่ะมีความรู้สึกแบบ หนักแล้วไงอ่ะหนักหนักมีความหนักแน่นสักอย่างคุณเอาชนะสิ่งที่จะไม่แสดงออกให้คนอื่นเห็นได้ว่าคุณรู้สึกยังไงคุณมีความเข้มแข็งค่ะอดทนแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่มี power มันทำให้เขารู้สึกว่าทำไมคุณมี power ขนาดนี้ทำไมคุณ strong ขนาดนี้คือเขาอิจฉาความ strong ความเข้มแข็งของคุณมากๆเลยคนคนนี้ Tower Tower ในสำหรับนี้คือคุณเป็นคนที่ยืนหยัดนะคะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะต่อให้คุณอยู่คนเดียวต่อให้ไม่มีใครอยู่ข้างคุณน่ะ คุณก็สามารถยืนอยู่ได้คุณสามารถแล้วอีกในกรณีหนึ่งนะไอมีความรู้สึกว่าคุณสามารถทำอะไรได้ด้วยคนเดียวคุณไม่ต้องพึ่งพาใครคุณมีปัญหาคุณก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของตัวเองแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่คุณก็สามารถผ่านไปได้คุณมีความเชื่อบางอย่างที่คุณศรัทธาอยู่ที่มันทำให้คุณแบบมีพลังมี power ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งมารวมกับหมีแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกมันเหมือนกับ strong กับ strength มารวมกันนะคะมีทั้งความแข็งแรงที่แบบเป็นพละกำลังแล้วก็มีน้ำอดน้ำทนแล้วก็มีความ tower นี่ strength ก็คือแข็งแกร่งอยู่ข้างในแต่ว่าภายนอกเนี่ยกลับเป็นคนที่สามารถมีจิตใจที่อ่อนโยนได้อะแต่ว่าข้างในเนี่ยทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอิจฉา อิจฉาความเข้มแข็งความแข็งแกร่งภายในใจของคุณแล้วคุณก็ยังมีความอ่อนโยนแล้วยังยิ้มสบายๆให้กับคนอื่นๆได้สามารถที่จะร่าเริงได้เบิกบานได้อะค่ะคุณทำได้ไงอะคุณไม่ได้แสดงออกแบบ สิ่งไม่ดีออกมาให้คนอื่นได้เห็นเลยอะค่ะ โหคุณเห็นผู้หญิงลักษณะแบบ lady แบบนี้ไหมนี่คือลักษณะคุณเลยนะเป็นเหมือนกับนางพญามีพลังอำนาจนะคะ เขาอิจฉาตรงนี้ของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสวยบางคนเนี่ยนะคะมีแรงดึงดูดเป็นคนที่บอบบาง แล้วก็มีความอ่อนโยนแววตาเหมือนกวางน้อยแบบมีความอ่อนโยนรอยยิ้มก็เป็นรอยยิ้มอุ่นๆแบบนี้ค่ะมันดึงดูดให้เขารู้สึกแบบอิจฉาอิจฉาตรงนี้มากอิจฉาความสวยของคุณอิจฉาผิวพรรณนะคะอิจฉาการวางตัวของคุณอิจฉาการ ที่คุณมีความเป็นผู้ดีอะเป็นผู้ดีนะคะและใต้สำรับนะคะคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณนะคะมีรางสังหรณ์นะคะมีเซนส์แรงด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาอิจฉานะ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วตอนนี้เขากลัวอะไรในตัวคุณละ เขาแอบกลัวอะไรในตัวคุณละตอนนี้ เขากลัวพลังงานบางอย่างของคุณที่ พลังงานที่คล้ายๆกับพลังงานบริสุทธิ์เหมือนเด็ก ตรงเนี้ยมันมีความเบิกบานข้างในอ่ะมีสีสันของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าต้องมีคนรักคุณมากเขาเนี่ยมากกว่าเขาแน่ๆคุณเคยเห็นพลังงานที่แบบเด็กน่ารักน่ารักไหมแล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่อยากจะหยิกแก้มอยากที่จะเข้าไปพูดคุยอยากไปล้อเล่นไปอุ้มไปโอ๋อะค่ะเนี่ยลักษณะแบบนั้นคือเขากลัวว่าคุณจะได้รับความรักจากคนรอบข้างมากๆเยอะๆอะเขากลัวมากๆเลยเขากลัวว่าเขาจะไม่เป็นที่รักอะค่ะ เขากลัว power ของคุณนะ The King ออกมานะ พลังงานพระราชาพลังงาน The King เนี่ยค่ะมีความ แมนๆอยู่ในตัวนะคะตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนั้นแล้วนะ พลิกฝ่ามือเลยเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนมากก็ได้แต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วปกป้องตัวเองได้รู้สึกแบบแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วนะคะ บางทีนะคะถ้าเขาอยากจะลงมือกับคุณเนี่ยอยากจะปะทะกับคุณเนี่ยคือคุณฝ่ามือคุณพร้อมนะแต่ไม่ใช่อาจจะลงมือแบบกับเขานะฝ่ามือแบบอย่านะอย่านะอะไรแบบนี้ค่ะ คุณพร้อมที่จะปกป้องตัวเองแล้วสู้สู้สู้เพื่อตัวเองละตอนนี้ค่ะ เขากลัวแล้วนะ คนที่มีค่าคือเขามองว่า ทำไมคุณเป็นคนที่ ทำลายยากอะค่ะร่าง เป็นคนถ้าเป็นเหมือนเพชรก็เป็นเหมือนที่แบบเพชรที่มีค่ามากๆที่เหมือนกับ ทำอะไรก็ไม่ได้จะทุบยังไงก็ยังเป็นเพชรอยู่มีความสว่างไสวอยู่ยังเข้มแข็งอยู่เป็นเหมือนกับ ยิ่งแต่โดนทุบโดนทำร้ายคุณก็ยิ่งจะแวววาวมันไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีนะคะไอมองไปเห็นในลักษณะที่ว่า ยิ่งที่จะทำร้ายให้คุณมืดบอดเท่าไหร่คุณก็ยิ่งจะสว่างไสวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เขากลัวดังนั้นเขาก็เลยพยายามที่แบบว่าจะไม่อยากจะทำอะไรคุณเหมือนกับคุณเป็นคนที่พลิกโอกาสเก่งพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเก่งนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแล้วตอนนี้ค่ะคุณสู้มากเลยดังนั้นเขาจึงรู้สึกแบบล้าเริ่มล้าละอะไรจะเกิดก็เกิดละอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเขา คิดจะมาทำอะไรคุณอีกเนี่ยนั่นก็เหมือนกับว่าพลังงานของคุณต้องยิ่งจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตีวงกว้างเป็นรัศมีกว้างขึ้นแน่นอนดังนั้นเขาก็เลยมองว่า ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงไม่อยากจะทำอะไรคุณอีกละไม่อยากที่จะ แกล้งคุณหรือบูลลี่คุณอีกนะคะกลัวว่าคุณจะยิ่งจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ เขากลัวในเซนส์สัมผัสของคุณนะลางสังหรณ์ที่แม่นยำของคุณนะคะกลัวมากๆเหมือนกับคุณจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรคุณหรือคุณจะรู้ว่าเวลาที่เขายิ้มให้คุณเนี่ยเขาไม่ได้ยิ้มจากใจจริงคุณจะสัมผัสได้อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยยกตัวอย่างนะคะกาขึ้นมาแล้วคุณก็มี The Moon ด้วยอีกาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเป็นเซนส์นะบางทีการ้องเนี่ยจะส่งสัญญาณได้ใช่ไหมล่ะทีนี้ไอ้ก็เลยมีความรู้สึกว่าใช่คือเขากลัวในสัญชาตญาณของคุณมากๆ เขากลัวในคำพูดของคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่พูดจริงทำจริงด้วยแล้วก็คุณเป็นคนที่ ยังไงก็เขาสู้คุณไม่ได้อะมองแล้วยังไงเขาก็ คือคุณมีความเหนือชั้นกว่าเขามากๆแหละไม่รู้ทำไมนะตอนนี้คือเขารู้สึกกลัวคุณมากๆเลย กลัวทั้งในเรื่องของ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะยิ่งคือเขามีเงินมีทองมากเท่าไหร่แต่คุณน่ะมีอัญมณีซึ่งมากกว่า คือคุณมีทั้งเพชรมีทั้งมุกเขามีแค่เงินอะไรแบบนี้ค่ะเขากลัวว่าคุณจะมีวัตถุเยอะกว่าเขาเขากลัวว่าคุณจะเกินหน้าเกินตาเขาเขาทนไม่ได้ที่เห็นคุณรวยกว่าเขาที่เห็นคุณมีใส่ของมีค่ามีราคามากกว่าเขาอะเขาจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะ เฮ้อ เอาอีกไหมเอาแบบทาโร่อีกไหมจะได้แบบจุๆไปเลยนะคะ มาขอทาโร่นะคะเขากลัวอะไรในตัวคุณคะ เขากลัวการมองการไกลของคุณนะวางแผนของคุณนะคะแผนการของคุณนะคะแยบยลมากเพราะว่าคุณเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ก้าวหน้าเขากลัวการพัฒนาของคุณนะคะ พัฒนาชีวิตพัฒนาศักยภาพการเดินทางที่จะไปเติบโตที่อื่นเขากลัวมากๆกลัวความสามารถของคุณว่าจะโดดเด่นกว่าเขามากๆหน้าที่การงานนะคะ เนี่ยห้าไม้เขากลัวว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จะได้สู้กับคุณเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะเป็นฝ่ายแพ้แน่เลยเพราะว่าคุณสู้คุณตั้งมาขอยมาเหอะเมื่อไหร่ขอให้บอกคุณจะมีพลังงานแบบนี้อยู่เพราะว่าตอนนี้คุณมีพลังที่แบบแข็งเข้มแข็งมากเลย ซึ่งเขารู้สึกได้นะคะ The High Priestess The High Priestess คือคนที่อดทนมากๆนะคะอดทนแต่อย่าให้เหลืออดนะคะและเป็นคนที่มีความฉลาดแยบยล แล้วก็เซนส์สัมผัสเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะสัญชาตญาณดีมากๆเลยเขากลัวความฉลาดกลัวความเฉลียวฉลาดความมี wisdom ของคุณพุทธิปัญญาของคุณคือคุณไม่ใช่ฉลาดเฉยๆอะแต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆปกปักรักษาคุณด้วยเป็นพลังงานดีค่ะเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบใหญ่มากแล้วเป็นพลังงานที่แบบเหลือล้นมากที่อยู่เคียงข้างคุณน่ะซึ่งเขาก็รู้ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณมีสิ่งดีๆเหล่านั้นคอยปกป้องช่วยเหลือคุณเพราะเขาก็คงรู้แหละว่าคุณเป็นคนดีมากๆนะคะเขารู้เลยว่าคุณเป็นคนดีมากๆแล้วเขาก็อิจฉาด้วยว่าคุณเป็นคนดีเนี่ยแหละเขาไม่ชอบเขาไม่อยากเห็นน่ะ เขากลัวอะไรอีกคะ เขากลัวพลังงานความคิดสร้างสรรค์ไอเดียความฉลาดของคุณนะคะเวลาที่คุณเปิดโปรเจกต์ออกมาเปิดประเด็นในการถกเถียงปัญหาหรือว่าความรู้หรือว่าอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นงานเป็นชิ้นงานอะไรแบบนี้ใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆซึ่งทุกคนรู้สึกว้าวแม้แต่เขาก็ว้าวนะคะเขารับไม่ได้ที่จะเห็นผลงานของคุณนะคะเขากลัวมาก กลัวในความขยันในความอึดของคุณด้วยนะคะกลัวว่าคุณจะหาเงินแบบสมมติว่ามีการทำ OT ก็กลัวว่าคุณจะได้เวลาเยอะกว่าเขากลัวว่าคนอื่นจะ support คุณเยอะกว่าเขานะคะถ้าในเรื่องของการทำงานที่เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเรื่องของโบนัสหรือเรื่องของเงินอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องได้เยอะกว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณทำงานเยอะกว่าเขาเขาต้อง double อะค่ะเขาไม่ยอมให้คุณแบบ รวยกว่าเขาอะเขาไม่อยากเห็นคุณรวยกว่าเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขากลัวก็คือว่าพลังงานสี่เหรียญของคุณแม้ว่าภาพไพ่ใบนี้จะปิดตาซึ่งเขาก็มองว่า คนไพ่ปิดตาเนี่ยสำหรับนี้นะคะเป็นภาพที่แบบปิดตาแล้วก็มีเหรียญอยู่บนดอกไม้ คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณอยู่แล้วนะคะไพ่ออกมาบอกหลายครั้งแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณแล้วก็จมูกไวนะคะในเรื่องถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่าเขาคิดแบบถ้าเขาจะแสดงอะไรที่แบบด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจให้คุณเนี่ยคุณจะรู้ดังนั้นเขาจะพยายามระวังตัวถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เขาต้องแสดงออกแบบ ด้วยความไม่จริงใจเขาก็จะพยายามเลี่ยงเพราะเขารู้ว่าคุณรู้เขากลัวตรงนี้ในตัวคุณมากๆนะ ทีนี้ไอจะถามไพ่ครูบาอาจารย์ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำครูบาอาจารย์ว่าคุณควรทำยังไงต่อไป พลังงานตอนนี้คุณดีมากๆแล้วนะคะ The Sun นะคะขอให้เป็น The Sun อันนี้ก็มีลักษณะเหมือน The Sun นะคะ Joy and Delight ขอให้เป็น The Sun ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตตัวเองนะคะมีการพัฒนาอยู่ทุกฝีก้าวไปให้ถึงไปให้ประสบความสำเร็จนึกถึงตัวเองให้รักตัวเองนะคะอย่าใช้เวลาที่เป็นนึกถึงกับอะไรที่มันแย่ๆพัฒนาของตัวเองที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะคุณมาถูกทางแล้วนะนี่คือพลังงานที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยขอให้มีพลังงานที่เป็น The Sun ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณท้อถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาคนคนนี้อีกขอให้นึกถึงไพ่ใบนี้ที่ครูบาอาจารย์ของไอได้บอกคุณนะว่า ขอให้สนุกกับการเดินทางที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะบนเส้นทางของตัวเองไม่ต้องไปสนใจเขา แม่มดขาวนั่นก็คือว่าการที่เป็นแม่มดขาวก็จะคล้ายๆกับไอเนี่ยมีพลังงานเป็นเหมือนนักพยากรณ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่นักพยากรณ์ เนี่ยมีพลังงานคล้ายๆกับ The High Priestess ดังนั้นการที่คุณจะมีการสวดมนต์มีคาถามีอะไรไว้ป้องกันตัวอะไรแบบนี้ค่ะก็ขอให้ปฏิบัติแบบสม่ำเสมอนะคะบางคนไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิขอให้คุณภาวนาก็ได้พิจารณาในสิ่งที่ดีๆว่า เราโฟกัสถูกที่ถูกจุดนะคะเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่เคยไปเบียดเบียนใครอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นขอให้เป็นเหมือนแสงสว่างเหมือน The Star ที่ขึ้นมานะคะพลังงานของคุณเบามากเลยพลังงานคุณสว่างมากดังนั้นขอให้คีปพลังงานนี้ไว้นะคะเก็บพลังงานแบบนี้แหละเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณไม่ได้โตคนเดียวดังนั้นน้องคุณเพื่อนคุณลูกหลานคุณหรือว่าใครก็แล้วแต่นะเขายังต้องการที่พึ่งอยู่ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่เอาตัวเองไปใส่ใจกับพลังงาน toxic ของคนคนนั้น ใครจะช่วยคนเหล่านั้นนะคะใครจะเป็นที่พึ่งให้กับคนเหล่านั้นดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ strong และเป็นคนที่มีความสะอาดสว่างไสวในหัวใจของตัวเองคุณต้องมีความเบิกบานและสดใสและเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะทำแบบนี้ต่อไปนะคะ ปลดปล่อยนะคะ ทุกอย่างนะคะมันจะจบนะถ้าคุณทำได้แบบนี้จริงๆนะในระยะเวลาอันใกล้นะคะทุกอย่างมันจะจบมันจะเคลียร์เลยนะคะ คุณกับเขาจะตัดขาดกันได้ไอบอกเลยว่า 90% เขาจะไม่มายุ่งไม่มาอะไรกับคุณคือมันต่างกันไปแล้วค่ะมันต่างชนชั้นมันเหมือนกับกรรมที่เคยร่วมสร้างกันมามันได้อโหสิไปแล้วเขายอมแพ้แล้วเขาให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาไม่อยากเอาชนะคุณแล้วเขามีเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ต่างคนต่าง เหมือนกับแยกจบแล้วนะคะกรรมนี้ได้หลุดจากกันแล้วนะคะถ้าเกิดคุณทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกมานะ ทีนี้ต่อไปขอให้ฟังเสียงภายในตัวตนของตัวเองนะคะ ฟังจิตวิญญาณของตัวเอง ฟังจิตเดิมแท้ของตัวเองอย่างเดียวเลยว่าเขาจะบอกคุณเองว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหน คุณอาจจะมีความสงบภายในใจมากขึ้น หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับความว่างเปล่า เป็นคนที่คุณจะมีการพัฒนาในระดับจิตวิญญาณมากขึ้น คุณจะมีการตื่นรู้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมี ดูเหมือนว่าผู้ที่ปกปักรักษาคุณเคียงข้างคุณอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกพลังงานนะคะ จะเป็นผู้หญิงนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณจะมีจิตที่ตื่นรู้นะคะ ภาวะจิตของคุณจะเติบโตนะ นี่คือ สิ่งที่ไอได้รับนะคะ จาก ไพ่ครูบาอาจารย์ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยนะคะ ขอให้คุณมีความสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์นะ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ไอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ